สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ดินสวย คลิปนี้ต้อยจะพาไปชมที่ดินแบ่งขายราคาไม่แพง แถมยังได้เนื้อที่เยอะอีกด้วย เนื้อที่เริ่มต้นแปลงละ2ไร่ ต้อยจัดให้ไร่ละแค่ 200,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใกล้โรงพยาบาล ใกล้โรงเรียน สถานีตำรวจ ร้านสะดวกซื้อ และยังใกล้ถนน4เลนหมายเลข333 ท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินไว้ซื้อเก็บ ปลูกบ้าน ทำบ้านพัก บ้านสวนนะคะ ต้อยขอฝากแปลงนี้ไว้พิจารณา ตอนนี้ราคาที่ดินขึ้นทุกปี และคนกรุงเทพก็เริ่มขยับขยายมาหาซื้อที่ดินที่อุทัยกันเยอะมากๆค่ะ ราคาถูกแบบนี้รีบตัดสินใจนิดนึงนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าที่ดินน่าสนใจยังไง ที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่ตำบลดอนกลอย อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานี เดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้ถนนหมายเลข 333 แค่ 2.4 กิโลเมตรเท่านั้น และใกล้ศูนย์ราชการอำเภอหนองขาหย่าง โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ร้านสะดวกซื้อ แค่ 3.8 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินของเราจะมีทั้งหมด 5 แปลง แปลงที่ 1 มีเนื้อที่ 3 ไร่ แปลงที่ 2 3 และ 4 จะมีเนื้อที่ 2 ไร่ และแปลงที่ 5 จะมีเนื้อที่ 2 ไร่ 2 งานค่ะ ถนนหน้าแปลงเราเว้นให้ 4 เมตร กับของเดิมอีก 3 เมตร รวมเป็น 7 เมตรเลยค่ะ รถยนต์สวนกันได้สบายเลย มีไฟฟ้าน้ำประปา มีเพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางเข้ากันดีกว่าค่ะ จากถนนสายหนองเขื่อนหนองขาหย่างนะคะ เข้ามาในที่ของเราแค่ 460 เมตรเท่านั้นค่ะ และทางเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะตลอดทาง ทางเข้าที่ของเราจะเป็นถนนลูกรังแบบนี้นะคะ เรามาดูตรงนี้ก่อน เลยเข้าไปเป็นถนนคอนกรีตตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเพื่อนบ้านอีกนะคะ จะมีรถสัญจรตลอดเลย ทางเข้าไปในที่ของเราตรงนี้ประมาณ75เมตรค่ะ ไปถึงประมาณรถเก๋งคันนู้นนะคะคันสีดำๆค่ะ ทางนี้เป็นทางสาธารณะนะคะ พอมาถึงที่ของเราเนี่ยต้อยขยายถนนเพิ่มให้นะคะ ขยายเพิ่มให้อีก4เมตรค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีการถมให้ค่ะถ้าดำเนินการเสร็จเนี่ยต้อยจะอัปเดตให้อีกทีหนึ่ง ด้านหลังของที่ดินเนี่ยจะติดกับลำเหมืองสาธารณะทุกแปลงเลยค่ะตั้งแต่แปลงที่1ถึงแปลงที่5เลยนะคะ ตอนนี้ต้อยพามาดูด้านหลังแปลงนะคะท่านผู้ชมจะมีคันเหมืองแบบนี้นะจะติดกับลำเหมืองทุกแปลงนะคะแล้วด้านหลังเนี่ยจะมีต้นตาล ได้ทุกแปลงนะคะมีต้นตาลแล้วก็ตรงกลางที่เนี่ยบางแปลงก็จะได้เป็นต้นสะเดาด้วยแล้วก็มีกอไผ่ด้วยนะคะ แปลงที่5เนี่ยจะพิเศษกว่าเพื่อนหน่อยนะคะจะได้ต้นไม้เยอะหน่อยค่ะได้ทั้งกอไผ่นะคะแล้วก็มีต้นไม้หลายต้นเลยค่ะที่อยู่ในที่นะคะ และเป็นที่สูงกว่าแปลงอื่นค่ะ แปลงนี้นะคะแปลงที่5ไม่ต้องถมแล้วค่ะแค่ปรับดินนิดหน่อยนะคะ ด้านหลังนี้จะเป็นลำเหมืองนะคะท่านผู้ชมแปลงที่5เนี่ยจะติดลำเหมืองกว่าเยอะกว่าแปลงอื่นๆ ถ้าหากจะเดินทางไปที่ตัวเมืองอุทัยธานีเนี่ยแค่12กิโลเมตรนะคะ และถ้าหากเดินทางมาจากกรุงเทพระยะทาง220กิโลเมตรใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจซื้อที่ดินไว้ปลูกบ้านแปลงไม่ใหญ่นะคะราคาถูกราคาไม่แพงขอฝาก5แปลงนี้ไว้ด้วยค่ะ ในราคาไร่ละแค่ 200,000 บาทพร้อมค่าโอนกรรมสิทธิ์ ส่วนท่านไหนอยากจับจองเป็นเจ้าของหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอยากนัดเข้ามาชมที่ดินก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาหาต้อยได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ต้อยขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสวยๆแปลงสวยๆจากต้อยอรไทยช่องที่ดินสวยขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ